เสียงหอมนิน โอ้ยหอมนินจะดุน้องเหรอ หอมนินไม่เอาค่ะ น้องไม่สบายอยู่ หอมนิน ไม่เอาค่ะไม่เอา ไข่แดงไปอยู่ข้างในครับอยู่ข้างในไป นะ ยายเขาไม่ชอบ ดู ยายหอมอายุ 7-8 ปีแล้วนะคะ ยายหอมเป็นเจ้าถิ่นเขาอยู่ก่อน แล้วเขาจะไม่ชอบใครเนี่ยโอ้โหโอ้โห อารมณ์เสีย ขัดใจเธอ เห็นไหมไข่แดงเห็นไหม เห็นยายอารมณ์เสียยายอารมณ์เสียดูหูย ระบายอารมณ์ กลัวไหมไข่แดง กลัวยายไหม เฮ้ยฉันละเหนื่อยใจจริงๆเลย มีกันอยู่แค่เนี้ยจริงๆไข่แดงก็รักยายอยู่เนาะ เพราะไข่แดงเป็นตัวผู้ยายเป็นตัวเมียไข่แดงก็จะชอบยายอยู่แต่ยายบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันฉันแก่แล้วจะไปไหนก็ไปฉันไม่นิยมเด็กยายบอกไข่แดงไข่แดงตามละ ไข่แดงไปแล้วก็กลับมานะ เดี๋ยวต้องให้น้ำมะพร้าวให้น้ำให้อะไรอีกเยอะแยะ ที่อะไรที่เป็นบำรุงเขา ต้องยอมลำบาก เพื่อเราแล้วก็เพื่อเขา เพื่อเราจะได้ไม่เปลืองตังค์ เพื่อเขาจะได้ไม่เปลืองสังขาร เจออะไรครับ เสียงครางไหนดูสิ อ๋อนู่น มีแมวอีกตัวหนึ่งเหรอ เนี่ยขนาดทำหมันแล้วนะถ้ายังไม่ทำหมันนี่เปรี้ยวมากเลย อ๋อเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ตัวเองนะเข้าบ้านไม่ดีกว่าเหรอ เด็กหน่อยก็วิ่งจุดพอได้ยินเสียงอะไรก็วิ่งจุด จะเป็นแมวขี้กลัวพอเขากลัวแล้วมันจะทำให้เกิดความเครียดหมอบอก พอเกิดความเครียดแล้วโรคที่เขาเป็นมันก็จะกำเริบอยู่บ่อยๆ มันเป็นเหตุสุดวิสัย มันเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้เป็นแต่ความที่เราเลี้ยงปล่อย เนี่ยเราปล่อยอยู่อย่างเงี้ย มันก็ต้องเจอนู่นเจอนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ต้องมีวิบากกันทุกคน มัวแต่ทุกข์ก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม เดี๋ยวไปหาทำอะไรละ ไปแล้วนะคะปล่อยไข่แดงอยู่ปล่อยไข่แดงนั่งเล่นอยู่คนเดียว เข้าบ้านก่อนนะไข่แดงไข่แดงเฝ้าหน้าร้านนะครับ รู้สึกเสียงหอมนิน เดี๋ยวไปดูหอมนินก่อนนะไข่แดง เหมือนหอมนินอาละวาดนินหอมนินทำอะไร อาละวาดอะไรคะ อาละวาดอะไรเพลาๆลงบ้างนะ อย่าขี้โมโหนักเลย โมโหโทโส โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะคะพระท่านสอนไว้ <laughs> ไปแล้ว ได้เวลากินน้ำแล้วครับ